ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการปรับแต่งสีกราฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแท่งเทียนขาขึ้น แท่งเทียนขาลงนะครับ หรือแม้กระทั่งสี background นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของสีตัวหนังสือเนี่ยต้องปรับตรงไหนมาดูกันนะครับ ให้เรากดตรงข้างบนเลยนะครับเนาะแง่ง ที่เป็น3ขีดทางซ้ายมือนะครับ หัวมุมบนนะครับ ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บให้เราเลื่อนลงมานะครับ ดูข้างล่างตรงการตั้งค่า แล้วเลื่อนลงมาตรงคำว่าสีนะครับ แท่งเทียนขาขึ้นให้เราเป็นสีเขียวนะครับ แท่งเทียนขาลงให้เป็นสีแดงนะครับ ขาขึ้นสีเขียวเหมือนเดิม แท่งเทียนขาลงให้เป็นสีแดง แล้วก็ในเรื่องของพื้นหน้านะครับ พื้นหน้าตรงนี้มันหมายถึงตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือ เช่นตัวเลขของราคานะครับ ถ้าเรากำหนดเป็นสีแดงมันก็จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนพื้นหลังเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นสีดำหรือสีขาวนะครับ สมมุติผมเอาสีดำแล้วกันนะครับมีเส้น big R มีโชว์นะครับกราฟเส้นกราฟอะไรพวกนี้นะครับ จะมีขึ้นหมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการตั้งค่านะครับเรากดเสร็จสิ้นกลับไปกลับมาดูที่ค่าเห็นไหมครับ ตัวหนังสือของผมจะกลายเป็นสีแดงทันทีนะครับ แล้วก็พื้นหลังของเราก็ยังเป็นสีดำปกตินะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนว่าชอบในรูปแบบไหนชอบสีอะไร เพราะว่าบางคนจะมีในเรื่องของ สีที่ถูกโฉลกกับตัวเองเนาะนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามอย่าลืมในเรื่องของ System Trade นะครับ ก็เป็นห่วงเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากในเรื่องของ การปรับแต่งสีกราฟด้วยครับ